โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการรำยกนิ้วกับไม่ยกนิ้วมันแตกต่างกันยังไงนะครับนะ แล้วก็วิธีทำนะครับนะการรำยกนิ้วมันยกยังไงนะทำยังไงนะคือน้องสงสัยยกนิ้วแล้วมันจะรำยังไงที่เดินยังไงใช่ไหมมันเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับวันนี้นะ โอเค ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะรำแบบปกติให้ดูที่ทุกคนรำทั่วไปนะก็คือรำแบบไม่ยกนิ้วนะครับรำปกตินะ นี่ให้ทุกคนสังเกตตรงนิ้วผมนะครับนะตรงนิ้วฝั่งนิ้วฝั่งนี้นะฝั่งทิศทางเดินนะตัวปุ่มเดินของเรานะ ปุ่มเดินของเราจะติดกับ หน้าจอตลอดเวลานะจะไม่มีการยกนิ้วขึ้นนะเห็นไหม จะไม่มีการยกนิ้วขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมจะติดไปกับหน้าจอตลอดเลยนะฮะ เห็นไหมครับนิ้วตรงปุ่มเดินของเราอ่ะ จะติดกับ หน้าจอตลอดเวลาเลยนะครับนะ เห็นไหมครับ นิ้วตรงปุ่มเดินของเราเนี่ยจะติดกับ หน้าจอตลอดเวลาเลยนะไม่มีการยกอะไรทั้งนั้นนะเห็นไหม เห็นไหมครับอันนี้ก็คือรำปกติหรือว่ารำแบบไม่ยกนิ้วนะครับนะทีนี้รำยกนิ้วมันเป็นยังไงให้ทุกคนสังเกตดูนิ้วผมนะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามยกให้สูงๆแล้วกันนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือการยกนิ้วนะทุกคนสังเกตเห็นไหมครับ นี่ปกติผมไม่ได้ยกสูงขนาดนี้นะแต่ผมจะยกให้ทุกคนได้เห็นความแตกต่างนะว่า มันมีการยกนิ้วขึ้นจริงๆนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ นี้ผมจะเป็นสัมผัสนิดเดียวแล้วก็จะแตะยกแตะแล้วก็ยกขึ้นมาเลยนะ เห็นไหมครับ จริงๆไม่ได้ยกสูงขนาดนี้นะแต่ผมจะทำให้น้องๆหลายคนเห็นหรือว่าให้เพื่อนๆเห็นว่ามันมีการยกจริงๆนะเห็นไหม น้องๆก็หลายคนก็สงสัยเฮ้ยพี่มันยกแล้วมันพี่พุ่งไปได้ไงพี่สะบัดไปได้มันก็คือการสะบัดหรือว่าการแตะนิดนึงแล้วก็สะบัดไปแล้วก็ยกนิ้วขึ้นนะ มันทำงานได้นะแต่มันต้องใช้การฝึกนิดนึงนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเอาใหม่ปึ๊บเห็นไหมครับการยกนิ้วนะ เห็นไหมครับคือการยกนิ้วนะยกนิ้วเนี่ยจะยกอย่างเห็นได้ชัดนะน้องๆหลายคนก็จะสังเกตดูนะ จริงๆไม่ได้ยกสูงขนาดนี้หรอกแต่พี่ยกให้มันสูงเพราะว่าให้น้องๆหลายคนได้เห็นภาพชัดเจนว่ามันมีการยกขึ้นจริงๆนะและวิธีทำยังไงนะครับนะการยกนิ้วนะถ้ารำแบบรำปกติน้องๆหลายคนก็รู้นะก็รำปกติเนี่ยไม่มีการยกนิ้วก็ลากปุ่มเดินไปนะแต่ทีนี้มาผมจะข้ามพี่จะข้ามไปพูดถึงการรำยกนิ้วเลยนะครับมันทำยังไงนะครับนะการทำมันทำยังไงนะ สเต็ปเหมือนกันครับการ combo อะไรเหมือนกันเลยแต่ว่ามันจะ มีการยกนิ้วขึ้น การที่เราแบบ การโยกเก็บดอกอ่ะมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะเปลี่ยนยังไงก็คือมันจากที่ปุ่มเดินเราเนี่ยเราจะนิ้วเราติดหน้าจอเนี่ย เราจะโยกไปแบบนี้ใช่ไหมครับเราจะโยกค้างไปอย่างนี้นะเราจะโยกปุ่มเดินค้างไปอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเรารำปกติรำแบบไม่ยกนิ้วนะทีนี้การรำแบบยกนิ้วอ่ะมันจะเป็นการสะบัดแล้วก็ยกนิ้วขึ้นนะสะบัดแล้วก็ปล่อยนิ้วขึ้นสะบัดแล้วก็ปล่อยนิ้วขึ้นนะคิดออกไหมสะบัดปล่อยนิ้วสะบัดยกนิ้วสะบัดไปทิศสะบัดทิศทางแล้วก็ยกสะบัดทิศทางแล้วก็ยกคิดออกไหมให้ทุกคนคิดภาพมานะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูปุ๊บสะบัดแล้วก็ยกสะบัดแล้วก็ยกเห็นไหมครับ สะบัดแล้วก็ยก เห็นไหม เห็นไหมครับสะบัดยกสะบัดยกเดี๋ยวผมจะเวลาอธิบายให้ช้าๆนะสะบัดตอนไหนแล้วก็ยกตอนไหนแล้วนะ เราปาดอกให้โดนครับปุ๊บเก็บดอกกดตีธรรมดาจังหวะที่เราพุ่งถึงตัวศัตรูนะให้เรากด skill 2พร้อมโยกปุ่มเดินนะสะบัดปุ่มเดินแล้วก็ยกนิ้วขึ้นเลยนะครับคิดออกปะ ยกขึ้นเลย ยกนิ้วขึ้นนะลองหัดดูนะ ปุ๊บเก็บดอกตีธรรมดาสะบัดแล้วก็ยกนิ้วขึ้นครับผม ยกนิ้วขึ้นเห็นไหมเห็นภาพไหมครับ ยกนิ้วขึ้นสะบัดยกนิ้วขึ้นสะบัดยกนิ้วขึ้นเห็นไหมครับสะบัดยกนิ้วขึ้น สะบัดทิศทางไปหาดอกนะเห็นไหม เห็นไหมครับทุกคนเห็นได้ชัดนะว่าผมมีการยกนิ้วขึ้นนะเห็นไหม ปึ๊บ การ combo เหมือนกันเลยครับนะ skill 2เนี่ยก็เหมือนกันเลย skill 2กดเหมือนปกติที่ผมเคยแนะนำไปแล้วครับนะจังหวะที่เราไปถึงตัวศัตรูเนี่ยปุ๊บกด skill 2พร้อมปุ่มเดินนะครับนะ ปุ๊บสะบัดแต่มันจะเป็นการยกนิ้วนะไม่ได้เป็นการลากนิ้วไปนะมันจะเป็นการยกนิ้วขึ้นทีเนี้ย ปุ๊บแบบนี้สะบัดมาปุ๊บยกนิ้วขึ้น ปาดอกให้โดนเก็บดอกตีธรรมดาจังหวะที่เราพุ่งไปถึงตัวศัตรูให้เรากด skill 2พร้อมสะบัดปุ่มเดินนะครับนะ สะบัดปุ่มเดินโยกไปหาดอกอีกดอกที่เราต้องการนะครับสะบัดอย่างนี้ปุ๊บแล้วยกนิ้วขึ้นปล่อยนิ้วออกนะคิดออกไหม ปุ๊บปุ๊บปล่อยนิ้วออกเห็นไหมครับปุ๊บปล่อยนิ้วออก ปุ๊บปล่อยนิ้วออกปุ๊บปล่อยนิ้วออกปุ๊บยกนิ้วขึ้นนะครับนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมผมจะทำได้ช้าให้ดูนะครับนะ เห็นไหมครับ ปุ๊บเห็นไหมทุกคนเห็นภาพชัดเจนนะว่ามันมีการยกขึ้นนะ เห็นไหมครับ ปุ๊บสะบัดยกนิ้วปุ๊บสะบัดยกนิ้วครับสะบัดทิศทางไปหาดอกนะทิศทางไหนก็แล้วแต่อย่างเช่นผมจะไปเก็บดอกล่างซ้ายนะปุ๊บผมจะบัดมาซ้ายเห็นไหมครับแล้วก็ยกนิ้วขึ้นแล้วก็กดตีธรรมดาสะบัดเหมือนเดิมครับปุ๊บเห็นไหมครับ ปุ๊บสมมติผมจะไปเก็บด้านขวาปุ๊บผมก็ skill 2แล้วก็สะบัดแล้วก็ยกนิ้วขึ้นนะครับนะเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับแต่ต้องฝึกนะถ้าไม่ฝึกถ้าเราไม่มีความฝึกไม่มีความชำนาญเนี่ยมันจะนิ่งครับบางจังหวะมันจะทำให้เรานิ่งปุ๊บมันสะบัดไม่ไปปุ๊บมันจะสะบัดไปทางอื่นเราต้องมีความชำนาญแล้วก็ต้องฝึกแต่ไม่ยากเท่าไหร่ครับลองไปฝึกกันดูนะครับนะปุ๊บเอามาโอเคผมจะอธิบายช้าๆนะทำการยกนิ้วทำยังไงนะครับลำยกนิ้วลำยังไงนะโอเคอันดับแรกปาดอกให้โดนครับปุ๊บเก็บดอกกดตีธรรมดาครับจังหวะที่เราพุ่งไปถึงตัวศัตรูนะครับนะให้เรากด skill 2พร้อมสะบัดปุ่มเดินนะนี่จะเป็นการสะบัดนะไม่ใช่การลากนะการสะบัดนะสะบัดปุ๊บอย่างนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นยกนิ้วปุ่มเดินขึ้นนิ้วโป้ง ยกนิ้วปุ่มเดินขึ้นนะเอาใหม่ช้าๆปาดอกให้โดนปุ๊บเก็บดอกกดตีธรรมดาจังหวะที่เราพุ่งไปถึงตัวศัตรูนะให้เรากด skill 2พร้อมสะบัดปุ่มเดินนะสะบัดปุ๊บ จังหวะที่เราพุ่งตัวไปเนี่ยให้เรายกนิ้วขึ้น เห็นไหมครับสะบัดปุ๊บยกนิ้วขึ้นเห็นไหมครับสะบัดปุ๊บยกนิ้วขึ้น เราใช้การสะบัดของ skill 2นะอย่างนี้ครับปุ๊บเห็นไหมครับ เนี่ยยกนิ้วขึ้นจังหวะที่เรา skill 2ปุ๊บให้เราสะบัดไปแล้วก็ยกนิ้วขึ้นทันทีนะครับนะ ปุ๊บสะบัดเห็นไหมครับ เห็นไหม ลองไปใช้กันดูนะครับนะก็ประมาณนี้ครับโอเค